สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกท่านครับ มื้อนี้พาเข้าป่าหาเห็ดครับผม มาหลายมื้อนี้เป็น ลูกแหลงเพิ่น เพิ่นพามาครับผม อยู่อันแวเขาก่อน ทางเลี้ยวขึ้นมาส่องบกเลยพี่น้อง ส่องบกเนินห้าร้อยเอ้า ข้ามน้ำข้ามห้องเพิ่นบ่บาดนี้ ข้อยคือสิไปได้เนาะ ไปอีกหน่อยนึงก็ฮอดช่องบกครับ เนินห้าร้อย
อย่าพูดแล้วเนาะ หัวแตกดำ
อ่า ข้ามน้ำพี่น้องข้ามน้ำไป
หลายตาด้วยหลายตาด้วย
เออเกือบคอยเปียกหมดยอดเลย
ตาละกล้วยบ้า ตาไล่พี่เบิร์ดเอาลูก
ไป ระวังตกหลุมเด้อหลุมเลิกเด้อนี่
ไปถ่ายรูปมันนะ
เกือบเปียกหมดยอด อ่าติด เดี๋ยวนะ
ไปอยู่แหละ
แล้วหลานมาใหม่เนี่ย
โอ้ยมาดูแล้วอีนี่
พุ่นเพิ่นคือไปทั้งพุ่นบาดนี่ ไปทั้งปีละ ข้ามน้ำข้ามห้องพี่น้อง อ่าติดเถอะ อ๋อคือเลิกไปนานเถอะบาดนี้ อืมต้องฝีมนป้ามาฝีละบาดนี้
เขาปีแล้ว
เกือบคอยพี่น้องเรียบร้อยเลย เอา โอ้มีห้อยรถเข้ามาเสยเนาะ
โอ้ยรถอุ้มบุ๊กมาเลย
เออ
แสดงว่าเพิ่น
รถน่าต้องเฮ็ดดีๆแม่นจังขามได้ ต้องดัดแปลงใหม่
รถวิบากแล้ว
อืม ย่างมาจนว่าพี่น้องจาก จากหม้องจอดรถ ย่างมาจนว่าจากหม้องจอดรถ ประมาณ โลพู้นล่ะพี่น้อง ย่างเพื่อสิมาฮอดหม้องหาเห็ด แต่ว่าคันมาได้มันก็ ขี่รถมาฮอดหม้องเลยล่ะ เพราะว่าทางเข้ามาอยู่มันแต่ว่ามันข้ามน้ำบ่ได้หน่อยเดียว ไปหาไปแต่พี่เพิ่นว่า เจ้าของก็ มานำก้นเพิ่นล่ะพี่น้อง ขอมานำเพิ่น อยู่ป่า ช่องบกเด้อพี่น้อง พู้น เห็ดหยังล่ะป้าจ้อย เห็ดกออืม ไปครับ ลุยเลยเฮาหาเทื่อหมานนำเพิ่น คลิปนี้ก็อาจสิยาวแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่าการเดินทางเฮา เพื่อสิฮอดหม้องก็ หลายเติบเนาะ ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เฮ็ดหยังวะ เดี๋ยวไปถามเพิ่นเบิ่ง เฮ็ดอิหยังวะผมก็บ่ค่อยรู้ชื่อเห็ดเด้อครับ นี่ ดอกแรกแหกหมาน บ่ค่อยรู้ชื่อดอกแต่ว่าหักมักหาไป ไปถามเบิ่งว่าเอาได้บ่ ทานครับพี่ดอกหนึ่ง พี่อันนี้เห็ดหยังบุนี่ ซื่อล่ะ เห็นอยู่บ่หันโผล่ขี้ดินโอ้นี่นี่ นี่พี่น้อง เห็ดกอแล้วนี่แดงๆแม่นบ่ อืม ขี้กันเดือนกำลังกินฮะ เห็ดทานล่ะนี่ เอาใส่ไว้ก่อน เห็ดทานเห็ดกอแดงหน่อยบ่จัก นี่ครับ เห็ดทานเห็ดทาน พี่น้องดอกนึงเห็นบ่ อือเพิ่นย่างเวิบๆเลยบ่ทันเพิ่น เดี๋ยวเราต้องแบบฟ้าวแหน่จักหน่อย มานำเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสิเสียเวลาเพิ่น เออนี่ดอกนึง เฮ็ดหยังแหม
ล้างเลย
เฮ็ดหลังแหล่บ่ นี่อันหนึ่ง นี่อันหนึ่ง
เออ
หลังแหล่พี่น้องเอ้า
เดี๋ยวเขาเคลียร์ เขาเคลียร์เอาเคลียร์เขาดอกหนึ่ง
หาหมู่น้อยๆบ่ สภาพไม้เด้อพี่น้อง ผมย่างยายกันไปเรื่อย พี่น้องดอกนึง อืมงามคักดอกนี่ อืม ดอกหนึ่ง
เฮ็ดละโงก
แม่นเห็นบ่น่ะ
บ่เห็น
นี่
ยายพ่อน่ะแม่ยาย
เฮ็ดละโงกน้อย
นี่นี่
ร้านเสริมสวยนั่น
เห็ดละโงกน้อย โอ้พี่น้อง
อ๋อมีเฮ็ดละโงกอยู่
มันออกแซมกันกับอันเห็ดเบื่อเลย
ก็เฮ็ดเบื่อ
พี่น้อง
สิพาเฮ็ดเบื่อก่อน
นี่ดอกหนึ่งแม่เก็บมาเลย
ของ
โอ้ย อยู่พี่เด้อ บ่ย่านเราโทรหาข่อยเราเราคือได้โทรแม่ยายพ่อเรามานั่งอยู่บ่ ยายพ่อร้านเสริมสวยนั่นแหม่
พี่น้องโอ้
เฮ็ดแดงจ้ะ
คุณน่ะโอ้งามมาก เก็บเลย
อันนี้เฮ็ดหยังบ่นี่
จัก งามแฮงพี่น้อง
แต่ว่าเอาดอกเนาะบ่เคยกินเอาแต่ตัวนี้
อืม
ถ่ายคลิปมันสิเปิดออก
สามดอก
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ในให้ยาน่ะ เฮ็ดเด้อ
ครับ งามๆครับ กันเห็นมันมีมันเพ้อเว้อโลดพี่น้องเพราะว่า หญ้ามันบ่หลาย มันบ่รก โอ้ยย่างผ่าโพนมา ย่างหลายเติบพี่น้องเพื่อสิเห็นเห็ด ละโงกสองดอกเนาะแม่
อืมเก็บเก็บ
ตัวนี้ละโงกเหลือง
เอาของขาวตัวนี้ <laughs> เออ
แม่นบ่
เอาเร็วๆสิบ่ทันเพิ่น เออเก็บเห็ดถ่าเด้อ
เอา เฮ้ย
อันนี้เอาไว้ไว้
แมงเต่าพี่น้อง
เขาก็เอาโหลดใส่ตาไปก่อน
อืม ห้องถุง
ไปหอดบ้านนี่แอะแงะ
อืม
พิกัดบ้านโนนสูง
พิกัดบ้านโนนสูงแปดอุ่มครับ
เฮ็ดละโงก
ทางขึ้นช่องบก
กำลังไข่เด้อพี่น้อง
เขาเบิ่งจะเขาบ่ปวดนำ
โอ้พี่
อืม
ในเห็ดละโงก
จะเฮ็ดหยังบ่ฮู้
อืม
โอ้หมอจอยได้เฮ็ดงาม
บ่ได้แกงอยู่จ้ะ
งามน้ำดอกเฮ็ดละโงกอะ
ได้แกงอยู่
หนทางลงเมือง
เฮ็ดละโงกดอกหนึ่ง อุ้ยเขาเอาของไผนั่น
หอยจอยหลายเก็บมันกันกับข่อยนี่
จอยเนี่ย อืมก็ได้เฮ็ดงามเนาะ
เออ
คุณพี่น้องทางลงมา
ไอ้จอยมันว่างงามข่อยว่างไปเลย
ชิงปิงเลย
แม่นมาจอยเฮ็ดละโงกบ่แม่น
มองหันว่างเฮ็ด
อืม อุ้ยเป็นแนวนี้
เขาบ่ได้
ขอไปช่วยเหลือเจ้าบ่ได้เด้อนะพ่อนี่นะกูบ่ได้กูบ่ได้ตายที่ซื่อๆได้เจ้าเพิ่นว่า นี่มาพอมาเบิ่นแล้วอื้อเศร้าอย่างนั่นล่ะบัดนี้
มันเป็นอย่างนั้น คือตอนหากันคุณดิ คือตอนหากันตาคือขอว่าหมอมันคือขอตอนหากันอยู่
หุ่นใหม่เห็นไหม
ขึ้นบ่ได้สักทีล่ะ โอ้ยก็ไผมาเพิ่นสิมาหาแล้วในป่ากันในปีหนึงต้องสองเดือนแล้วเนาะ
หน่อยคนเฮามันบ่ได้เด้อ
คันเมาแล้วว่าเอาไม้โลดเพิ่นจะได้ไผเอา
ยังเนาะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
โอ้โหที่เขาฟ้องหาผู้นึงไหลชดอยู่ว่ามันตายอยู่น่ะ
เออเออ ไปสิหูเนาะปลาเขา
โอ้ย ให้อยู่มาเว้าเรื่องบ่ได้เลยเนาะ เขาหยานหมื่น
นี่นี่จะมีป่าเป็นตะตึงแหอยู่บ่ล่ะเนาะ มาข่อยข่อยก็คือบ่ทายพระ
จะเล่นลงนี่กับมึงเอ้ย โอ้ย นี่ตาลายได้ทุกคนมันตะปูตะปีนี่นี่อันตาลายลายนี่
คันตีนยกบ่ดีนี่มึง พูดกันตีนยกบ่ดีมึงตายแท้
เฮาขอบ
พอแล้วล่ะเฮ้ยมาต่อ แน่นอนเนื้อเป็นเดือนเลยลองเพื่อน ช่วยทำมากันนี้แล้ว พี่น้องก็มาหุ่มมาไม่ได้ที่อะไรกันนี้ มันมาจอดตลอดซื้ออีกมาแล้ว หาตีในบ้านบ่กล้ารับกัน
ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ก็ได้แกงหนึ่งนี่ล่ะ แกงเอาะเจาะหนึ่งพอดีกิน บ่หมานปานใดมื้อนี้ ขึ้นภูช่องบกครับเห็ด ก็มีอยู่ มีหลายชนิดแต่ว่าหากออกบ่หลายเนาะ ในคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณ พี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ